ล้างมือ
มาเด้อ มากินข้าวครับ สาวประเด็นก่อน มาไปล้าง
นั่งรอ
ชิมมึงดู แซ่บอยู่บ่
จัก บ่ได้ชิม
บ่ชิมสิฮู้บ่ว่าแซ่บ
แซ่บ ชิมเบิ่ง
แซ่บแท้
แต่แซ่บจ้ะ สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะ
มากินข้าวนำคุณยายครับ น้องตั้ง น้องคิวเด้อ วันแกงเห็ดพี่น้อง
แกงเห็ดมาเด้อค่ะเด้อ
แกงเห็ด เอาตั้งเอาไปพูดเลยเด้อ เอาเก็บข้าวจิ้มแล้วมันจกให้เรื่องข้าวเย็น
ไปได้ สู่ไปบนนี่หยังกับหมาน้อยอะนะ มาแล้ว มาแล้ว มาแม่ โกด โกด มาแม่
ผู้ใด
หมามันไปวนแต่หมาอยู่ อยู่
ตั้งก็ได้ ตั้งกลาง ตั้งกลาง แล้วที่ของ
นั่นล่ะ ยังบ่เครื่อง
ตั้งกลางไหม ตั้งกลางไม่ไป
นี่นะ เอามานี่
เออ นะ
อันนี้บ่เครื่อง
โอเค โอ้ ซิมดู ซิมดู
นี่นะบ่วง
เห็ดบ่ฮ้อนบ่ยังมัน
ฮ้อนมาก
ฮ้อนนี่เห็ดนี่ แซ่บบ่เชียว
จ้ะ
จกถอนนี่เลย
จกให้อยู่ ลูกปาก
น้ำมา แข็งจะได้กิน
ได้
ลืมเอากระติกน้ำออกมาให้ ได้พี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกัน
เขาบอกว่าเปล่าเขาแหละ
นึกว่ามันเย็นนะ มันไม่ได้เย็นเลย
มันลวกปากมันเลย
แล้วกินฮ้อนผมนี่เนี่ย
คือคายเร็วแต่
คือบักต้นเลยนะ ต้นเลยประมาณ
ก็สิได้เอาเจาะจานมันนี่ มันต้องได้เอาใส่จาน
ฮ้อนแล้ว ฮ้อนโดน
มันบ่ได้ขมเด้ คิวได้เห็ดมันแซ่บ อีอ้อยมันมักที่ไหน
แม่น
แม่นเห็ดเหลืองๆ อันนั้นน่ะ มันแซ่บ
มันมักเห็ด ยิ่งเห็ดคือก็เห็ดไปแกง
ป่าที่กวนมันบ่ได้มักก็อีอ้อยเลย
แม่น วันเราต้องกินหมูกระทะ
กินนะ กินได้ กินได้ทันว่ามันแจ่วปลาแดกมักได้ที่หนึ่ง ไม่ว่ามันกินง่าย
เออ ผู้ใดกินคือกัน
แจ่วปลาแดกลวกนะ
โอ้ ติดมือเล่นกิน
แม่เราว่ากินของตลาดนี่มันบ่อุ่นในท้องในไส้เลย
แม่น
ตอนที่กินพวกผัดพวกทอดนี่
<laughs>
ปิ้งเอาดีกว่าพวกเนื้อไป ปิ้งแห้งๆ ทอดแห้งๆ แม่น ย่ำปลาแดก แจ่วปลาแดก
แล้วเขากิน เคยกินไหม แล้วเขาเคยกินมาตอนไหน เนื้อพี่น้องเฮ็ดสดๆ เลยแซ่บขนาด ส่วนอีคิวบ่ปากบ่ติงเลยแซ่บได้
ไปแล้วมันได้กินรสเนาะ คำว่ามันออกอีหลี เที่ยวไปจอดอยู่หันเฮาเนาะ แต่ยังบ่ออกให้ มันมาออกเมื่อวานนี่เด้
มันตกแห้งเด้
แมว มันขนขึ้นมา คืนเดียวมันก็ใหญ่แล้วเห็ด
เออ ไม่ไหวว่าพี่แม่ได้เห็ดบ่ซั่น อ๋อ เจ้าให้ไปเดียว เขาได้เห็ดบอกแล้วไปหาได้ โอ้ย ว่าจะบอกแล้วเนี่ย เรารู้จักหมดครับ
มันไปบ่ได้ซื่อๆ เฮ็ดเพิ่งทาง เลาะดอนกลางเนี่ยค่ะ บ่มีรถไป
มันไกลเนาะ
บางอันมันขี่รถจักรยานไปดอนกลาง
ถ้าเอาไป
ตอนนี้วันเขาดอก
เลาะนี่ค่ะ บอกมันละออกเที่ยวดอนกลางออกจนบาน
เขาไปเอา เขาไปเอาแต่ทางในพุ่นเด้ งานนี้มันบ่ได้เขา
เขาทางในคนไปบ่ฮอด
แม่น
คนบ่ได้
ครับ
มันจ้าอยู่มันหันบ่ มันหลายบ่อน
บ่มีไผฮู้จักนั่นแหละ เขาฮู้จักแล้วเขาสงคราม
แม่น
รู้จักแต่แถวนี้ไกลๆ เนี่ย
เขาย่างกายอยู่เด้ เขาเอาไปใส่นกไว้ใต้ต้นนั้น เขายังบ่แนมบ่เห็นเห็นเนาะ ใหม่ๆ มันกลัวเบิดเนาะ ใบต้นหมากบา
เอาผู้ใด
มันเอาหมาคือกัน
โอ้ หันหน้าไปทางนี้นะ ซุมื้อซุมื้อเขาแรงมาก
หมาหลายอยู่ขยะหั่น
โอ้ย บ่อขยะเนาะ ลืมเข้า บ่อขยะของ
ข้างหน้านั่นก็ใกล้ยังเห็นตาหมานอนอยู่ในอุ่มไหม โอ้โห ไปเลย
ก็ไปใช้อยู่แล้วมีได้กิน
มันคนบ่เสือมั้ง คือจังสิได้นี่ฮักโทษหมาหาบ่ได้มาเสือนี่มากับเข้านอนเข้านอน เอาไปหากินเพื่อมัน
โอ้ย ฮ้อน ปิดไฟก่อนไป
<laughs>
พ่อเด่นกับพี่คิวท่านอาบน้ำอยู่
ฝนตกอีกแล้วนอนแซ่บ
บ่เพียงนี้เมื่อคืนนี่ป๊าดเสียงฝนนะ
แห้งเลย
แต่มันเฮี้ยนบ่ดีแน่นี่เซ่
เจ้าเมื่อนี้หันเอาอันตู้เข้าไว้เด้อมันฝนมั่วใส่ ตู้เครื่องเสียง เอาเข้าไว้เด้อเอาเข้าไว้
หัวหลายบ่
หัวหลาย
ฮะ
หัวหลายบ่
หัวป่องเดียวเนี่ย
แต่ว่ามันหัวแห้งบ่
ครับ
มันสาดเข้ามาเลยเหรอ
มันสาดมันน้อย
เอาแนวปิดมันอยู่บ่
อยู่บ่ได้มีแต่เปสีดอยู่
อ๋อ
มื้อนั้นขึ้นยาอยู่
มาตักนะ ถ้ามันเย็นนะ
อ๋อ เราอยากต้องซื้อยา
มาตักเอง
ครับ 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 สุดยอดเลยพี่น้อง ต้มใหม่ๆ เห็ดใหม่ๆ มีแต่แนวใหม่ๆ เด้ ผักก็ใหม่ นี่ว่า นี่ล่ะเขาจะว่ากินอาหารมีคุณภาพ บ่ต้องไปค้างคืนนะ
แล้วก็บ่ต้องไปผ่านตลาด มันผ่าน อย. ตัวเอง
บ่ต้องไปผ่านตลาดนะ
อันนี้สดๆ ร้อน
ๆ แม้แต่บักพริกก็ต้องสดพี่น้อง
บักพริกก็ปลูกเอา
คือต้นเดียวกินอยู่หมดปีอะ ถึงเลย ถึงตัวเผ็ด
เผ็ดแล้วมันคือกิน
โอ้
มาแล้วน้องเงิน
พริกต้นสั้นเอิ้น
แต่พริกได้แรง
อ๋อ บักพริกนี่ บักพริกยังบ่เผ็ดอ่ะ มันออกหูมัน
เด็ก บ่มีดอก กินโลด
หลายได้กินแล้วเผ็ดหลาย
พี่ตำ จ้ำหลายๆ ตกไปไม่เข้าเตี้ย
ไม่รู้ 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 หลายอยู่เนอะ
จกไปโลด น้อย
คือมาม่าไว้สองห่อไว้ว่าเด่นเลย
คือกันหลังมีคิ้วคือมือ <laughs> ต้องไปเข้า ครับ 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 ฝีมือดีคุณแม่ แซ่บดีว่ะ แกงเห็ดแซ่บดี คุณสายเห็ดเพิ่นเอาใจใส่เนาะ ทั้งสองคนมันเลยแซ่บ
มันแล้วก็แซ่บมันผิดปกติ
ครับ ถ้ามื้อใดบ่แซ่บผิดปกติ ถ้ามื้อใดแซ่บแสดงว่าปกติ <laughs> เพิ่นเอาใจใส่
บ่สำบายมาตั้งแต่ฝนตกห้ามแปวแมงไหม
เออ วันนี้เพิ่นนั่นเอาความรักใส่นำ ความรักต้องใส่นำเลยแซ่บ
แต่บ้านจำปาเพิ่นก็อยากถ่ายรูป มันบ่
เดี๋ยวให้พาประเด็นนะพาไปมื้อสุดท้าย
บ่ได้
เออ สามขา เอฟซีมันถามหลาย ไปอัน พาไปส่งสการนำเนี่ย
อันนั้น เพิ่นถามหาแม่ เพราะว่ารู้จักกันไง
เออ
เพิ่นเป็นเอฟซีเฮา เพิ่นอยู่กรุงเทพฯ พู้นนะ
เพิ่นเบิ่งช่องเฮาปะ
คนเลือกให้ลูกช่อง
เพิ่นเลยสั่งคนมาให้แม่ไป แม่เราบ่ไปมื้อนี้ เออ เห็นฝนเดี๋ยวตก เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวตก มื้ออื่นจั่งไป มื้อสุดท้าย
เออ
เขาไปส่งคนบ่ายโมง ไปจะข้าวเขามา
บ่าย 2
เออ
บ่าย 2 เฮาก็ไปแต่บ่ายโมงพี้ล่ะ ไปเฮ็ด ไปตัวเขาสิถ่ายรูปถ่ายหยัง
ไปทำความรู้จักคนอื่นนำ
เพิ่นอยู่มาจากกรุงเทพฯ พุ้นน่ะ
นั่นเนาะ คนดังเนาะเฮ้ย
คนดังธรรมดาอ่ะ คนรู้จัก
นี่ นี่ มา ยากับไป
แซ่บครับพี่น้อง พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้เนาะ ให้น้องตั้งกับคุณแม่เพิ่นกินข้าวก่อน ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ
ง่ายเพื่อน